ในธรรมชาติ เรามักสังเกตเห็นพฤติกรรมการปรับตัวเพื่อเอาตัวรอดของสัตว์ในแต่ละชนิดที่แตกต่างกัน เช่น กิ้งก่าพรางตัว กบจำศีลเพื่อไม่ให้ผิวหนังของมันแห้งในหน้าหนาว จิ้งจกสลัดหางเพื่อหลอกล่อศัตรู นกนางนวลบินย้ายถิ่นเพื่อหนีความแห้งแล้งและหาแหล่งอาหารใหม่ ปลาแซลมอนว่ายทวนน้ำเพื่อกลับไปวางไข่ในแหล่งที่มันเกิดเป็นต้น ทำให้คณะผู้จัดทำสนใจจะศึกษาเกี่ยวกับการว่ายน้ำของปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำนิ่ง ว่าจะมีการตอบสนองต่อน้ำที่มีความเร็วของกระแสน้ำที่แตกต่างกันอย่างไร และเพื่อให้ผู้ที่สนใจนำไปศึกษาต่อยอดเกี่ยวกับการตอบสนองของปลาที่อยู่อาศัยในน้ำนิ่งที่มีลักษณะต่างกัน วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน เพื่อศึกษาทิศทางการว่ายน้ำของปลาหางนกยูงที่มีการตอบสนองต่อกระแสน้ำที่มีความเร็วที่แตกต่างกัน สมมติฐานของการทำโครงงาน ค่าความเร็วกระแสน้ำที่มีความแตกต่างกัน มีผลต่อการว่ายน้ำของปลาหางนกยูง ดังนั้นเมื่อมีความเร็วกระแสน้ำที่ต่างกัน ปลาหางนกยูงจะมีทิศทางในการว่ายน้ำแตกต่างกัน
อุปกรณ์ หนึ่ง ปลาหางนกยูงจำนวน สาม ตัว สอง ท่อ พี วี ซี เส้นผ่านศูนย์กลาง แปดจุดห้า เซนติเมตร สาม น้ำ สี่ สายยาง ห้า กะละมัง หก ใบไม้ เจ็ด กล้อง แปด เชือก เก้า อิฐ สิบ กระชอนตักปลา สิบเอ็ด เปลือกหอยสำหรับปล่อยปลา วิธีการทดลอง หนึ่ง เตรียมท่อ พี วี ซี หั่นครึ่ง สอง เตรียมกะละมังที่มีน้ำหล่อเลี้ยงไว้ สาม นำอิฐหกก้อนมาเรียงกันเป็นฐาน สี่ นำท่อน้ำที่หั่นครึ่งแล้วมาวางบนอิฐแล้วมัดไว้ ห้า ทำการลักน้ำ ห้าจุดหนึ่ง เติมน้ำให้เต็มท่อแล้วอุดรูไว้ทั้งสองข้าง ห้าจุดสอง ให้ปลายหัวด้านหนึ่งอยู่ด้านบน ส่วนอีกปลายอยู่ด้านล่าง ห้าจุดสาม เปิดปลายทั้งสองด้านพร้อมกัน หัวด้านบนต้องอยู่ในน้ำเสมอ หก เปิดน้ำลงในท่อ ทำพร้อมกับข้อห้า เพื่อให้มีน้ำเข้าและน้ำออก ข้อเจ็ด ทำการวัดความเร็วน้ำโดยใช้สูตร V เท่ากับ S ส่วน T เจ็ดจุดหนึ่ง วัดความยาวจากจุดที่จะปล่อยใบไม้ไปจนสุดท่อได้ระยะทาง S เจ็ดจุดสอง จับเวลาได้ T เจ็ดจุดสาม คำนวณหาได้ V ข้อแปด นำใบไม้ออก นำปลาหางนกยูงมาใส่ในความเร็วน้ำที่วัดได้ เก้า ดูทิศทางการว่ายของปลาหางนกยูง สิบ บันทึกผล สิบเอ็ด ทำซ้ำสามรอบด้วยความเร็วเดิม โดยเริ่มจากข้อแปดถึงข้อสิบ สิบสอง เปลี่ยนความเร็วของน้ำ โดยเริ่มจากข้อหกถึงสิบเอ็ด จำนวนสามครั้ง สิบสาม สรุป